มาถึงช่วงนี้คุณผู้ชมครับช่วง Big Story ในพบหมอรามานะครับเรื่องที่น่าสนใจมากที่วันนี้เรานำคุณผู้ชมมาพูดคุยกัน ก็เป็นเรื่องราวของการสวดมนต์บำบัดนั่นเองต้องบอกว่าการสวดมนต์เองเนี่ยก็มีในทุกศาสนาเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับเรามากๆด้วย แต่วันนี้ประโยชน์ของการสวดมนต์เนี่ยนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการสวดมนต์เพื่อภาวนาแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งประโยชน์ที่จะได้รับก็คือการเยียวยาทั้งเรื่องของทางกายแล้วก็ทางใจนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยและหาคำตอบกับแขกรับเชิญของเรานะครับขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรสมพรกันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีอดีตหัวหน้าภาควิชาการพยาบาลสาธารณสุขคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เรื่องของสวดมนต์นะฮะใกล้ตัวมากๆครับ
ครับ ใช่ครับก่อนอื่นอยากจะให้อาจารย์แนะนำสักนิดหนึ่งว่าสวดมนต์บำบัดเนี่ยคืออะไรครับแล้วก็คือไอการเยียวยาด้วยคลื่นเสียงมีชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะตัวสวดมนต์จริงๆแล้วเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งวิธีของการปฏิบัติสมาธิแต่เป็นการปฏิบัติสมาธิเพื่อใช้เสียง
ครับ อ๋อครับ
ใช้เสียงแล้วก็ตัวรับสัญญาณถ้าเป็นทางการแพทย์เราเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นตัวรับสัญญาณกลที่มันอยู่ในบริเวณช่องปาก
ครับ
ซึ่งพวกนี้มันจะไม่มีขนตอนนี้เวลาที่สวดมนต์อย่างนี้มันจะทำให้เกิดเสียงแผ่วๆเป็นสัมผัสแผ่วๆแล้วก็ไปกระตุ้นการทำงานของตัวรับสัญญาณพวกนี้ให้เกิดผลในเรื่องของการผลิตสารเคมีผลิตสารไฟฟ้ารวมทั้งได้สารสื่อประสาทแล้วก็โปรตีนบางตัวเพื่อทำให้เกิด
ครับ อืม ครับ ครับ
ปรับสมดุลให้ร่างกายแต่ว่าขึ้นอยู่กับ จังหวะของเสียง
ครับ
ขึ้นอยู่กับการสั่นสะเทือนเพราะตัวรับสัญญาณเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือสัมผัส
ครับ
กดแล้วก็สั่นสะเทือน
อืม
เพราะนั้นถ้าสั่นสะเทือนได้ดีก็สามารถควบคุมการทำงานของ
อ๋อ
ร่างกายที่มันมีความบกพร่องแล้วก็ถ้าเผื่อว่าส่งสัญญาณได้ดีก็จะทำให้ สามารถดูแลคนที่มีปัญหา สุขภาพจิตไม่มากอย่างเช่นมีปัญหากังวลใจนอนไม่หลับนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องมีแผลเรื้อรังอะไรเงี้ยจากงานวิจัยซึ่ง
ครับ
ค่อยๆพัฒนามานี้ก็เห็น พัฒนาการของการสวดมนต์
ครับ
ซึ่งที่จริงนะมีทุกศาสนา
ครับ
มีทุกวัฒนธรรมแต่ว่าไม่มีใครเอามาตีแผ่เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะทุกคนจะช่วยกัน
อืมครับ ครับ
พูดในทางวิทยาศาสตร์ว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ขั้นสูงอย่างหนึ่งด้วยเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ที่ ควรจะต้องเอามาประกอบในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้วยค่ะ
อ๋อ
อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ
ครับครับอาจารย์
ที่คุณเต๋อบอกว่าเวลาที่คุณเต๋อได้ยินเสียงสวดมนต์ทุ้มๆแผ่วๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วรู้สึกสบายใจ
ครับ
ค่ะ
นะครับของอาจารย์เขาอธิบายบอกว่าไอ้เสียงทุ้มๆแผ่วๆเนี่ยเข้าไปที่สมอง
ครับ ครับ
แล้วทำให้สารสื่อกระแสประสาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ตัวไหนบ้างนะครับอาจารย์
ค่ะคุณหมอ ตัวแรกที่มัน
ครับ
เข้าไปกำกับนี่ถ้าเสียงมันเบาๆนี่นะคะ
ครับ
ปกติเวลาเราวุ่นวายยุ่งเหยิงเนี่ย
ครับ
สารสื่อประสาทตัวที่ทำให้สมองมันวุ่นวายเนี่ยมันจะกระฉูดขึ้นมาเยอะมาก
อ๋อ
พอแผ่วๆเข้าไปเนี่ยมันจะวิ่งเข้าสัญญาณไปคุมระบบไอ้สัญญาณที่อัตโนมัติอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเรามีสองข้างแต่นี้ถ้าแผ่วมันจะเข้าไปตัวที่ผ่อนคลายเพราะฉะนั้นสมองเราก็จะอ่อนโยนแล้วก็ผ่อนคลายลงพอผ่อนคลายลงไอ้สารสื่อประสาทที่มันไปกระตุ้นทำให้คนกระวนกระวายทุรนทุรายเนี่ยมันไม่สุขสบายเลยเนี่ย
ครับครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มันจะค่อยๆลดลง
อ๋อเขาก็จะลดระดับลงด้วยนะครับ
ค่ะ ลดระดับลงนี่เป็นตัวแรกที่จะลดระดับลง
โอ้ ครับครับ
พอสวดไปสักระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันจะเข้าไปส่วนสมองที่เป็นกลองสัญญาณ
อ๋อ
ที่ทางการแพทย์เราเรียกว่าทาลามัสพอไปถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยบริเวณตรงนี้มันจะมีสารสื่อประสาทที่กันไม่ให้สมองชัก
ครับ
กันไม่ให้คนก้าวร้าวกันไม่ให้คน คิดไอ้นนไอ้นี่แล้วที่สำคัญก็คือพอได้ถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
จังหวะตรงนี้สารตัวนี้มันทำให้เกิด ช่วยเยียวยาแผลด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจังหวะแค่จังหวะที่สองเนี่ย
โอ้โฮ ครับ
ก็มีฝรั่งแล้วก็มีใครหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไปสวดมนต์แล้วแผลหายแต่เขาตอบไม่ได้
อ๋อ
เพราะเขาไม่วัดพวกนี้แต่ยังเราในสายสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย
ครับ โอ้
เราวัดออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ได้ตัวที่สองซึ่งใช้เวลาแค่12นาที
อ๋อ
ค่ะ12นาทีแล้วพอมาถึงจังหวะนี้ สารเคมีในสมองซึ่งมันอยู่ตรงบริเวณที่ทาลามัสเนี่ย
ครับ
มันจะออกมาเป็นพรวน คำว่าออกมาเป็นพรวนก็คือถ้าได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้แต่ต้องพอแล้วก็ได้จังหวะเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
สัญญาณที่มันเกิดสั่นสะเทือนเบาๆเนี่ยประมาณต่ำกว่า
ครับ
25 เฮิรตซ์เนี่ยเบาต้องใช้คำว่าเบา
อืม ครับ
มันก็จะส่งผ่านเข้ามามันไม่ผ่านเฉพาะเข้าระบบทางเดินอาหารมันผ่านเข้าระบบทางเดินหายใจถ้ามันผ่านเข้าระบบทางเดินหายใจปุ๊บเนี่ยมันหมายความว่าเราคุมการทำงานของเส้นประสาทสมองตัวที่คุมเอาไว้ข้างในได้อีกรอบเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โฮ ครับ
นี่คือผลประโยชน์อนันต์ของมันถ้าทำได้ถูก
โอ้โฮ
อ๋อครับคือใช่ครับอาจารย์บอกว่าเวลาที่เราสวดมนต์ทุ้มๆแผ่วๆเบาๆเนี่ย
ฟังดูดีมากเลยอาจารย์ ครับ ครับ
มันเข้าไปที่ระบบประสาทนะฮะส่วนกลางเราคือที่สมองมีสมองส่วนหนึ่งชื่อทาลามัส
ครับ
ใช่
ครับ
ใช่ไหมครับและมันปล่อยสารกระสื่อกระแสประสาทออกมาใช่
ค่ะใช่ค่ะคุณหมอ ใช่ค่ะ
โอ้
ไหมฮะทำให้เรารู้สึกสบายใจ
ใช่ค่ะ เอ่
นะครับ
อืม
กันเลยค่ะกันไม่
การ
ให้สมองวุ่นวายสับสน
อ๋อครับ
ตัวแรกปรับตัวที่ทำให้วุ่นวายสับสนให้มันลดลง
อืม ครับ
อืม
พออันที่สองในส่งทหารยามซึ่งเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งเนี่ย
คือกั้นเลยอ๋อ
กันเลยกันคุณไม่ต้องวุ่นวาย
ครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคนไข้คนที่รู้สึกสนก็
ครับ
รู้สึกสบายแล้วพอได้สารตัวนี้ปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็ ภาษาทางพระเนาะทางเราเรียกว่าเบต้าเอนโดรฟิน
ครับ ครับ
นะคะก็คือสารที่ยาแก้ปวด
อ๋อ
ปรากฏว่าพอได้ตัวนี้ปุ๊บพระก็บอกว่าได้สารปิติ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
พอสวดมนต์ไประยะหนึ่งคนจะรู้สึกเบาโล่งโปร่งสบายเหมือนกับไปออกกำลังกายนะคะ
มีความสงบทางใจแบบเนี้ย
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
เอนโดรฟินไงคุณเต๋อ
นะครับ อ๋อ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับสารเอนโดรฟิน
ครับ
ค่ะ
เวลาที่เราไปออกกำลังกายจะมีเอนโดรฟินหลั่งจะทำให้เราแบบมีความสุขที่พระ
ครับ มีความสุขอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านบอกว่าปิติก็คือว่าสวดมนต์เนี่ยสารเอนโดรฟินจะหลั่งนะครับ
อาจารย์ อ๋อ
อาจารย์อธิบายกลไกต่างๆมากมายนะครับ
ค่ะ
ครับครับอาจารย์
แล้วว่ามีไหมครับว่างานวิจัยที่ว่ารักษาโรคเนี่ยพอจะรักษาโรคอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะ
ครับที่เป็นโรคทางกายนะครับ
ครับ
ต้องเป็นโรคทางกายตอนนี้อย่าง คุณหมอคุณชื่อคุณหมอเกอร์เบอร์เขาเพิ่งสนใจที่จะมาสนใจเรื่องสวดมนต์นะ
ครับ ครับ
ครับ
เป็นคนแรกเลยนะ
ครับ
อ๋อ
คะเป็นหมอ ที่อเมริกาเนี่ยก็เอาตัวนี้มาใช้เขาใช้คำว่า vibrational medicine
ครับ
ครับ
ก็คือ การแพทย์โดยคลื่นเสียงคลื่นเสียง
ครับ คลื่นเสียงเนี่ยนะ
ซึ่งความจริงมันก็คือจริงๆก็คือดนตรีบำบัดนี่ก็ใช่
ครับ
อย่างเด็กสมัยก่อนถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคุณหมอตอนคุณหมออาจจะไม่ทันแต่
ครับครับ
พี่จะทันคือท่องสูตรคูณเนี่ยก็คือ vibrational therapy
อืมครับ
นะ
เหรอครับ
แล้วพระที่ทำไมถึงต้องทำวัดเช้าวัดเย็นนะ
ครับ
ความจริงเนี่ยถ้าท่านทำวัดเช้าวัดเย็นอ่ะท่านก็เยียวยาตัวเองเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ท่านฉันมื้อเดียวเดี๋ยวท่านเป็นโรคกระเพาะเพราะฉะนั้นก็กันไม่ให้พออย่างนี้ปุ๊บไอสารตัวนี้มันไปกันไม่ให้กรดเนี่ยออกมา
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าโรคกระเพาะอาหารจะเห็นว่าเพราะเนี่ยพระเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็นอกจากนั้นท่านปกติท่านทำงานเยอะเนาะเพราะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจท่านดี
ครับ ครับ อ๋อ
ระบบทางเดินอาหารท่านดีเพราะนั้น
ครับ
คนที่ไปสวดมนต์เนี่ยถึงต้องให้มีทั้งออกเสียงทั้งไม่ออกเสียงค่ะคุณหมอ
อ๋อ
อืมครับ
เพราะอาจารย์ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเทคนิคเนี่ยนะฮะหรือว่ากระบวนการแล้วว่าการสวดมนต์เพื่อทำการบำบัดเนี่ยนะฮะจะต้องทำอย่างไรนี่ผมถามนิดหนึ่งเมื่อสักครู่ที่อาจารย์อธิบายถึงขั้นตอนหรือวิธีการที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การสวดมนต์เนี่ยนะครับมันมีผลหรือว่าส่งผลต่อการทำงานของสมองได้อย่างไรอันนี้ถ้าแยกออกมาระหว่างคนที่นั่งฟังพระสวดมนต์นะหรือว่านั่งฟังจากซีดีหรือสื่ออื่นๆก็ดีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับการที่สวดเองเนี่ยอาจารย์ความแตกต่างมีไหม
ค่ะ มีค่ะมีแตกต่างเพราะว่าถ้าฟังเสียงคนอื่นสวด
ครับ
สัญญาณพวกนี้มันเข้าทางหู
ครับ
สัญญาณมันเข้าทางหูแต่ถ้าสวดเองเนี่ยมันมีท่อเนาะ
ครับ
ระหว่างไอ้ตรงช่องปากอะ
ที่อาจารย์
กับไอ้ที่หูสั่น
บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
อ๋อครับครับ
สะเทือนเพราะฉะนั้นที่ทางเราเรียกว่า
อ๋อ
Eustachian tube
ครับครับ
ครับครับ
ที่มันผ่านเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเราสวดเองหูก็ได้ออกกำลังเอาไว้ว่าข้างในก็ได้ออกกำลังแต่ว่าถ้าฟังเสียงคนอื่นสวดก็จะได้แค่ผ่อนคลาย
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อ
อ๋อคืออาจารย์ก็ได้บอกว่าถ้าสูตรเองมันพุ่งตรงไปเร็วกว่าครับ
ตัวเองเลยค่ะไปที่ตัวเองเลยค่ะ
อ๋อคือได้ผลกับตัวเองเลยนะฮะแต่ถ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
เกิดฟังคนอื่นสวดพระสวดรู้สึกผ่อนคลายเฉย
จะได้ไปถึงระดับของ
ครับ
ของสารที่แบบว่าพอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะอาจจะได้ทำให้สมองเนี่ยแค่ผ่อนคลาย
อ๋อครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไปถึงระดับที่บอกว่าเยียวยานะ
ครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเยียวยา
ต้องตัวเองค่ะต้องตัวเองทำ
อ๋อได้แค่ผ่อนคลาย
ครับอือฮึ
ค่ะได้แค่ผ่อนคลาย
นะครับอ้าวมาถึงขั้นตอนนะฮะอาจารย์พูดมาถึงอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากจะรู้จักกันนะครับและที่สำคัญสวดมนต์ในที่นี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ามีได้ในทุกศาสนา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ งั้นเราสามารถเลือกบทสวดไหนก็ได้มาสวดอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันมีจังหวะเพราะว่าตัวรับสัญญาณพวกนี้มันมีรับสัญญาณคลื่นเนี่ยเพราะว่ามันส่งสัญญาณเป็นไฟฟ้า
ครับ
มันมีทั้งรับเร็วรับช้า
ครับ
ถ้าส่งสัญญาณเหมือนกับคนสวดเร็วๆท่องปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าสมองซีกซ้าย
อ๋อ
เพราะถ้าวิ่งเข้าสมองซีกซ้ายก็จะได้สารชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไม่ถึงขั้นเยียวยา
อ๋อ
อาจจะได้แค่สารปิติแต่ถ้าสวดเบาๆช้าๆจังหวะเนิบๆมันก็จะวิ่งเข้าสมองซีกขวา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งพอเข้าสมองซีกขวามันก็จะผ่านบริเวณที่คุมความเป็นอัตโนมัติ
อ๋อ
ความเป็นอัตโนมัติเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความไม่สุขสบายของอัตโนมัติมันก็จะได้อย่างนั้นนะคะคือหนึ่งต้องรู้ว่าจังหวะ
ครับ
อันที่สองก็คือ แรงสั่นสะเทือนที่จะเข้ามาอันที่สามก็คือมันเข้าซีกไหน
ครับ อ๋อ
มันเข้าซีกไหนเพราะฉะนั้นในการสวดมนต์ในแต่ละศาสนามีทั้งสวดเร็วสวดช้า
ครับ
แล้วแถมบางทีเดี๋ยวนี้มีใส่จังหวะเพลงก็ไปใส่ไปด้วย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจังหวะเพลงเร็วนะคุณหมอมันวิ่งเข้าซีกซ้าย
อ๋อ
อ๋อคือ
ถ้าเป็นเหมือนกับที่เราดูเด็กใช่ไหมให้เป็นเหมือน
ครับ
ครับ
กับดนตรีบำบัดเนี่ยให้คนป่วยเนี่ยพวกนี้มันวิ่งเข้าซีกขวา
อืมครับ
พอมันวิ่งเข้าซีกขวาสารสื่อประสาทก็ได้คนละตัวละ
ครับ
อ๋อ
สารเคมีก็ได้คนละตัวเพราะนั้นการเยียวยาก็ต่างระดับกันนะคุณเต๋อ
ครับ
อ๋อ
คืออาจารย์บอกว่ามันต้องมีวิธีของเขา
ค่ะ
ว่าจะต้องสวดยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าใช้บทสวดอันไหนก็ได้
บทสวดไหนก็ได้
แต่ขอให้มีวิธีมีจังหวะ
หนึ่งจังหวะเบา
ครับ
ครับ
สองพอในเวลาที่จะผ่านการทำงานของสมองส่วนกลางแล้วก็พอที่จะผ่านความที่เป็นอัตโนมัติแล้วก็ผ่านบริเวณที่ให้สาร
อือฮึ
ต้านอนุมูลอิสระก็คือนาฬิกาชีวิตซึ่งตรงนั้นมันเริ่มได้ยาแล้วได้ยาหนักๆที่แบบว่าช่วยดูแลเราในเป็นการเยียวยาเพราะนั้นเนี่ยมันก็มีจังหวะถ้าคนสวดมนต์เบา
ครับ
ครับ
แล้วถ้า12นาทีจะไปจอดอยู่ที่ทาลามัส
อ๋อ
แต่ถ้าเลย12นาทีนะคุณหมอก็จะวิ่งเข้า pituitary
ครับ
จะวิ่งเข้าไฮโปทาลามัสแล้วก็จะวิ่งเข้า pineal gland
อือฮึ
แล้วก็ย้อนกลับมาเข้าที่สมองส่วนหน้าเพราะฉะนั้นถ้าสวดสัก 12-15 นาทีเบา
ครับ
แล้วก็สั้นๆไม่ต้องเอาแบบศรัทธานะศรัทธาก็ว่าไปเลยตามศาสนา
อ๋อครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะสวดเอาคำไหนก็ได้ที่เราศรัทธามาสวดสัก
ครับครับ
2-3 พยางค์
ครับ
แล้วก็สวดวนไปวนมาวนไปวนมาให้ได้
อือฮึ
12-15 นาที
ครับ
ก็จะได้สารเคมีแบบนี้เพราะนั้น
แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คืออย่างน้อยวันละ12-15นาที
อ๋อ
รอบต่อรอบค่ะคุณหมอต่อรอบหมายถึงว่า
ต่อรอบ ครับ
ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งถ้าคนปกตินะคะ ก็แค่ รอบเดียว
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่สบายก็แนะนำว่าสัก2รอบค่ะคุณหมอ
วันละ2รอบเดี๋ยวนะครับผมถามเรียนถามอาจารย์นิดนึงนะครับแล้วสวดเบาเนี่ยต้องสวดยังไง
ค่ะ
ยังไงถึงเรียกว่าเบาอาจารย์
อาจารย์พอจะมีวิธีไหมมีแนวทางไหมหรือว่าจะต้องไปหาหนังสือเล่มไหนหรือว่าอาจารย์มีซีดีหรือว่าจะต้องไปติดต่อใครยังไงถึงจะฝึกวิธีแบบนี้ครับ
เรามีในศาสนาเราแล้วก็เราวัฒนธรรมเรา
ครับ
ครับ
วัดตะวันออกตะวันตกเรามีบทสวดมนต์ทั้งนั้น
ครับ
คำว่าสวดเบานี่หมายถึงว่าแผ่วๆแผ่วๆเพราะว่าไอ้ตัวรับสัญญาณที่อยู่ในปากเราเนี่ยมันมีแบบแผ่ว
อ๋อ
ครับ
กับมีแบบหนักเพราะนั้นตัวมันถ้าแผ่วนะคุณหมอมันจะเป็นต่ำกว่า 25 เฮิรตซ์ หรือ0ถึง25 ก็คือเบามันก็จะวิ่งเข้าซีกขวาแต่ถ้าคุณหมอสวดแบบหนักมากเลยฉันอยากให้คนได้ยินเสียงดังๆนะมันจะวิ่งเข้าอีกตัวนะคุณหมอ
อ๋อ
พอวิ่งเข้าอีกตัวก็ได้สารอีกตัวหนึ่งแต่ว่าก็โอเคก็ใช้ได้
คือต้องเบาๆแผ่วๆเนี่ย
ต้องเบาๆแผ่วๆ
เบาแล้วในลำคอยิ่งดีค่ะ
นะฮะ ในลำคอก็ยิ่งดีด้วย
ยิ่งดีค่ะให้เป็นลมให้เป็นลมถ้าสวดในลำคอเนี่ยเราฟังคนเดียว
อืม
ครับ
เสียงไอ้สั่นสะเทือนพวกนี้มันจะวิ่งเข้าที่หูส่วนกลางเพราะฉะนั้นมันก็คนที่มีปัญหาเรื่องหู
ครับ
ลมมือในหูนะหรือว่าคนที่ขึ้นเครื่องบินนะคุณหมอ
อืมครับ
ถ้าทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีอาการแล้วที่ดีกว่านั้นถ้าเผื่อว่าผู้สูงอายุเขาถึงให้ผู้สูงอายุสวดมนต์เพราะว่าการทรงตัวไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะล้มแล้วก็หน้ามืดหน้ามืดบ่อยเพราะนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ก็จะทำให้ผู้สูงอายุไม่หน้ามืดแล้วก็ไม่เวียนหัวด้วยอันเนี้ยเวลาที่ใช้ลมแผ่วๆแต่ถ้า
อืม ครับ
ลงจังหวะหนักๆเนี่ยมันหนักกว่าเดิม
ครับ
มันเป็นมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเบา
อ๋อครับ
ครับ
แล้วก็ช้า
เบาแล้วก็ช้า
อ๋อ
สวดบทไหนก็ได้
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้พอ
อืม
ก็คือ 12-15 นาทีคนปกติเพื่อสร้างเสริมสุขภาพก็ใช้รอบเดียว
ครับ ครับ
ถ้าคนไม่สบายก็เอาสัก2รอบเช้าเย็นแล้วที่ดีที่สุดอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระก็คือสวดหลับตา
อ๋อ ครับ สวดหลับตาด้วยแต่อันนี้เราไม่จำกัดเลยว่าจะเป็นบทสวดไหนจะเป็นบทสวดพาหุงหรือว่าจะบทสวดไหนจากศาสนาใดก็แล้วแต่ก็สามารถทำได้จริงๆแล้วเป็นแค่คำบางคำมาจากบทสวดนั้นๆแล้วก็คือสวด
สวดหลับตาสวดหลับตา ได้ค่ะ ค่ะ
<coughs> วนไปมาอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยน้ำเสียงที่เบาๆแผ่วๆจากในลำคอแบบนี้
ซ้ำๆ ซ้ำๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แต่เน้นย้ำว่าต้องเบาๆแผ่วๆนะฮะ
เบาค่ะแผ่วๆเบาๆแผ่วๆค่ะ
โอ้โห
เบาๆแผ่วๆนะครับ
ครับ
ถึงได้เวลาใช่ค่ะได้เวลาค่ะ
12-15 นาที นะครับ
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าใครที่สวดเพื่อสุขภาพของตัวเองก็วันละ1รอบใครที่ป่วยอาจารย์บอกว่าวันละ2รอบ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณหมอ
โอ้โหอาจารย์ฮะแล้วอันนี้ส่วนเป็นเรื่องของ
ครับ
อาการบำบัดหรือว่าการบำบัดทางกายโรคทางใจถ้านอนไม่หลับมีความกังวลใจมีความตื่นเต้นเนี่ยนะฮะหรือว่ามีความไม่สบายใจอยู่อย่างนี้เนี่ยอาจารย์อันนี้เราก็สามารถใช้
ค่ะ ตรงที่ค่ะที่คุณหมอจะรู้ดีเพราะว่าตรงที่ทาลามัสอ่ะมันจะมีทั้งโทษนะมันจะมีทั้งไอ้ตัวที่สกัดสัญญาณไม่ให้คนวิตกกังวลไม่ให้คนโกรธนะคะแล้วอาตก็ได้สารที่แบบว่าการวิตกกังวลก็สารปิติ
แบบเดียวกัน ครับ อ๋อ ครับ
นะพอได้จากนี้แล้วก็ได้ยาแก้ปวดอีกนะ ได้ยาแก้ปวดอยู่ตรงนี้ แล้วได้สารที่เป็นสติที่เราเรียกว่า แล้วเป็นความจำระยะสั้น เพราะฉะนั้นคนก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้ฉันทำอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการรบกวนคนอื่นก็จะสติก็จะมา เพราะฉะนั้น
ครับ
เฉพาะที่ทาลามัสเนี่ย มีสารที่เขาเรียกว่า ช่วยในการเยียวยาเนี่ยเป็นฝูงเลยค่ะ
ได้พอแล้ว
ได้พอแล้วค่ะพอก็เป็นทางใจ
นะฮะ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้ามันผ่านไอ้ตัวที่เป็นทาลามัสมาได้
ครับ
มันจะเข้าบริเวณที่ควบคุมอารมณ์ที่ของเราเรียกว่าลิมบิกเนาะไอ้ตัวลิมบิกมันจะมีเรื่องความจำ
ครับ
ครับ
มีเรื่องของอารมณ์อยู่ด้วยพอมันผ่านเข้ามาตรงนี้นะโอ้โหไอ้ตัวที่เป็นทหารที่บอกว่าสกัดไม่ให้สมองชักนี่นะคะ
ครับ
พอมันเข้ามาตรงนี้ได้คนเนี้ยอารมณ์สุนทรีได้ทั้งวันยาวโอ้
โอ้โฮ
ครับ
โหสุดได้มากเลย
คืนนี้ผมกลับไปนี่ผมต้องสักครั้งแล้วอาจารย์ต้องลองสักหน่อยแล้วนะครับ
ครับ <chuckles> อธิบายต่อจากอาจารย์นิดนึงสมองของเรามีส่วนที่ชื่อว่าลิมบิก
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
limbic system คือเป็นตัวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับที่
ครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์บอกว่าพอสารมันหลั่งมันก็จะทำให้อารมณ์ดีใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะสุดท้ายครับอาจารย์ครับ
เรา ค่ะ
ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากจะเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์จริงๆมีข้อมูลที่คุณผู้ชมสามารถไปค้นหาเพิ่มเติมได้ไหมฮะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์บำบัดเนี่ยฮะ
บทสวดบทไหนก็ได้แต่ว่าสวดให้พอค่ะ
ครับ แบบนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะแบบนี้ดีกว่าเพราะ
ครับ
เริ่มได้เลยง่าย
ว่า เรามีวัฒนธรรมทุกวัฒนธรรมไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลามเรา
ๆครับ
ครับ
มีพระศาสดาเนาะของทุกศาสนาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านเลือก
ครับ
บทสวดมนต์จาก คนที่ท่านศรัทธา
ครับ
บทสวดมนต์ที่ท่านชอบแต่ว่าสวดเบาสวดให้พอได้เวลานะคะก็จะได้ประโยชน์จากสวดมนต์บำบัดซึ่งเกิดจากคลื่นของตัวรับสัญญาณกลซึ่งเป็นส่วนตัว
ครับ
นะคะทำแทนกันไม่ได้
อือฮึ
นี่
เพราะฉะนั้นใครสวดก็คือคนนั้นได้ผลประโยชน์เต็มๆเลย
ครับ
ใครทำคนนั้นได้แล้วก็อาจารย์ครับอันนี้เป็นการแพทย์ทางเลือกใช่ไหมครับ
ถ้าเผื่อว่าเราใช้เป็นเฉพาะไม่ได้ผสมอะไรเลยเราใช้ว่าทางเลือก
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราใช้กับผสมกับการแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเช่นคุณหมอรักษาแล้วตอนเย็นให้คนไข้สวดมนต์เราก็ใช้คำว่าการแพทย์ผสมผสาน
ครับ
อ๋
ครับ
เป็น integrative แต่ถ้าศาสตร์อันใหม่ที่สุดที่คุณหมอเรียกกันก็คือ
อ ครับ
vibrational medicine
อ๋อ
มันจะมี medicine อยู่ด้วย
ครับ
ครับ
หรือ sound therapy ก็คือเสียงบำบัดนั่นเองก็คือ
โอ้โฮ
ใช้กดใช้สั่นแล้วก็ใช้แตะนิดๆอันนั้นคือกลไกค่ะ
อ๋อครับ
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของการสวดมนต์บำบัดนะครับฟังขนาดนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็สามารถลองทำกันเองง่ายๆที่บ้านอันนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
เลือกจากบทสวดที่อยู่ในศาสนาของคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สวดด้วยเสียงเบาๆแผ่วๆสัก 12-15 นาทีนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมพรกันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีอดีตหัวหน้าภาควิชาการพยาบาลสาธารณสุขคณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมครับวันนี้รามารีพอร์ตครับใครที่ชื่นชอบดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกสารเคมีที่อยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังกันครับ
สวัสดี
ครับ